สวัสดีนักลงทุน และผู้ที่ต้องการหาแนวทางเลขนะครับ วันนี้เลขฮานอยนะครับ วันที่ สิบแปด มาดูผลเก่าวันที่ สิบเจ็ด กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้พิเศษให้วิ่ง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด ไม่เข้านะครับรอบปกติวิ่งรูทสองนะครับวิ่งรูทศูนย์นะครับ เข้ากันที่ ศูนย์สอง แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับ วิ่งรูทสองครับ อันนี้แตก หนึ่งเจ็ดสอง เลยครับ ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ สอง ตัวตรงเลยนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะครับ กับตัวเลข รอบ วี ไอ พี นะครับ เรียกว่า สอง ตัวเจาะตรง สาม ตัวเสียดายนะครับ เจ็ดเจ็ดสอง แต่ออก หนึ่งเจ็ดสอง ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็โชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับแนวทางวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ รอบพิเศษวันนี้วิ่งรูดกันที่ศูนย์นะครับ เน้น ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง รอบปกติวิ่งรูดศูนย์เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็น หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ และรอบ วี ไอ พี วิ่งรูดกันที่สองนะครับ วันนี้ สอง กับศูนย์จะมาดังมาก ให้ สองศูนย์ เน้นนะครับ กับ สองหนึ่ง สามตัวเจาะก็ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า กันเลยนะครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบพิจารณาดูนะครับ กับแนวทางเลขฮานอยวันนี้วันที่ สิบแปด จากทีมงานพญางั่งเพชรตาแดงนะครับ ชื่นชอบผลงานครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์นะครับ ตลอดจนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กับให้ทีมงานนะครับ จะได้สร้างหาตัวเลขดีๆมา ให้กับทีมงาน รี เอฟ ซี ได้ติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ รอบพิเศษวิ่งรูดศูนย์ รอบปกติก็วิ่งรูดศูนย์กันเลยนะครับ เน้นกันที่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ยาวเยอะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับ วิ่งรูดสองกันนะครับ สองศูนย์เน้น ก็โชคดีขอให้ปังๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ